ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยายบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะยายวันค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายวันเนาะค่ะสำหรับคุณฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดเนาะค่ะให้ยายวันนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะฝันจังได
ค่ะ ยายไปนอนวัดเนอก
ค่ะ
คืนเนี่ยมันคืนวันพระเนอก
ค่ะ
คืนวันพระยายก็ฝันดีอยู่แต่ว่าเหมือนจำบ่ได้ฝันยามมื้อเช้าตื่นมาบางทีหาก็เลยปลุกลูกชายว่าเฮือน
อืมค่ะ
ลูกลาลูกลูกลูกเมื่อเลยว่า
ค่ะ
บักลาฝันเลขอยู่บ่ฝันฝันเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
ฝันเพิ่นว่ามิงบอกเลขบอกตัวใดล่ะลูกว่าสามหกเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกสามสาม
อืม
สามหกเด้อไม่ออกได้ยินหมดทุกคนนอนกัน
ค่ะค่ะ
เว้าเว้าแบบท่องเลยแม่นบ่
เออเว้าบ่มีของมีค่าเลย
ค่ะ
บัดนี้ผู้ใดมามันก็บอกให้ฟังเมื่อทุกวัน
อืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเท่านั้นล่ะไม่มีอิหยังหรอกเท่านั้นล่ะยายก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ลองไว้เบิ่งแล้วจังออกบ่ออกยายก็บ่ฮู้
อัน
ค่ะ
เออ
ชื่อว่าหนิงนี่หนิงนี่เป็นผู้ใดอัน
นี่เลยมี
ที่บอกเพิ่นนั่นแหม
อาจารย์สมิง
อ๋อ
อาจารย์สมิง
เออผู้เราตายนั่น
โอ
อืม้
เออ
เพิ่นฝันว่าอาจารย์ผู้ที่ตายมาบอกเลขเพิ่น
จ้า
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าลาฟันเลขบอกให้เรามาบอกมิงบอก
เพราะว่า
บอกตัวใดเดี๋ยวลูกหล่ะ
น้องมิง
สามหกเพิ่นว่า
ค่ะ
สามหกเพิ่นว่าเว้าสัตว์ใดบ่แม่นเว้าเว้าว่าบ่ได้เว้าแบบว่าของของกระขาไดเว้าสัตว์ได้ยินมึงคนไม่ออกเขาเจ้าก็ซื้อลอตเตอรี่แซ่บ
อ๋อ
ค่ะ
ๆอืม
อัน
ซื้อที่ละนี่ลูกค้าบ่
อ๋อ
จะซื้อไว้ที่ละนี่
ค่ะ
นี่
อืม
ค่ะค่ะ
สามสามหก
เพราะว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่ในวัดเนาะเสีย
อืม
ค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตบ่
ชีวิต
อืม
ค่ะ
คนก็สิสวดพุทธมนต์มาเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพิ่นอายุจักปีคุณแม่เพิ่นเสีย
ค่ะ
มื้ออื่นเพิ่นครบเพิ่นครบสี่สิบเก้าปี
ค่ะเพิ่น คุณยายวันเพิ่นก็ได้ซื้อไว้แล้วเนาะค่ะ
สี่สิบเก้าปี
มื้ออื่นครบรอบเพิ่นเกิดเพิ่นเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบ
ค่ะ อ่าคุณคุณแม่ถือโชว์แหน่คุณแม่
เพิ่นเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบห้านะยกขึ้นยกขึ้น
ซื้อไว้เรียบร้อยเนาะสองใบเนาะยกขึ้นคุณแม่ โอ้ ค่ะ เลขลอตเตอรี่สามสามหกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลขท้าย ที่ลูกชายคุณแม่ฝันจนละเมอบ่ ละเมอบ่คุณแม่
ก็เลยเมื่อแล้วน้องลูกเมื่อขึ้นมาจังซี่ว่าสิชวนเพิ่น้มานะ
โอ คุณ
ฝัน
ค่ะ
แม่ก็เลยถาม
เกี่ยว
อืมถามได้ว่าลาฝันเลขบ่ฝันเพิ่นว่า
ว่าเป็นหยัง ค่ะ
ลาฝันหยังฝันว่ามิงบอกเลขบอกตัวได้เลยลูกสามหกเว้าบ่ของบ่หาได้อยาก
ค่ะ
ค่ะ
เว้าอีเต็มปากเต็มคำอีได
โอ้
สามหกเนาะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็
อาจารย์กับอาจารย์สมิง
เออซื้อเพิ่น
บ้านนี้เพิ่นเว้าด้วยความบ่ถ่องเนาะเพิ่นว่ามิง
เออ เอออาจารย์เออมิงบอก
มิงบอก แต่ว่าตัวเลขชัดเจนเลย
เออสามหกไปถามไม่ออกพวกนอนนำกันก็ได้
เพิ่นเคยบอกบ่คุณแม่
มันก็ส่วน นี่บอก
ค่ะ
ไปกี่บอกเลยคิวไปบอกนี่เฮือนแต่ไกลไปพัดกันนะแล้วลูกสาวก็มาแต่กรุงเทพแล้วก็ปล่อยก็ว่า จักมันสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้ข้อยก็บ่ยืนยันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเคยเว้า
จนซื้อไว้แล้วเนาะ
เพิ่นซื้อลองซื้อไว้
ค่ะ
ค่ะ
หมู่เพิ่นหมู่เพิ่นก็ซื้อนำได้ออกนอนกันน่ะ
ค่ะ
ซื้อหมดทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
อือ อือ เออ ไปเป็นแนวทางว่าเบิ่ง
แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่ถ้าน้องเพิ่นบอกนี่ก็คือเข้าเป๊ะเป๊ะ
อืม อืม เอา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกมานี่เหิงแล้วบ่คุณแม่
ข้อยบ่ใครถาม
อ๋อ
มันย่างไปนำทางเขาสิถาม มันสิบอกคนอื่นถูก
แต่ว่าเพื่อนบ้านเพิ่นสิสอบถามน้องเนาะค่ะ
ค่ะ
เออชายเรือนหลัง
ค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์ตายนี่ได้จักมื้อเสียชีวิตนี่
ตูเล็ก ตายวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เกิดพศสิบแปดเกิดพศสิบแปดก็ตายเพิ่นบอกว่าบ่แม่นตายวันที่สิบแปดบ่พศเกิดวันที่สิบแปดแต่ว่าพระอาจารย์ใหญ่อาจารย์ที่อยู่วัดป่านเพิ่นซื้อไว้สามใบนี่
โอ้ อืม
สี่เก้า
ค่ะ
สี่สิบเก้าปี
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่วัดบ้านหรือเพิ่นอยู่วัดป่า
เพิ่นอยู่วัดป่าแต่ว่าพระอาจารย์ใหญ่เพิ่นไปอยู่พุ่นเด้เพิ่นตาย
คุณแม่ก็ได้พาน้องไปนอนเฝ้าเนาะ เฝ้าศพเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปนอนอยู่วัด แต่ว่าตัวคุณแม่เองนี่ก็ฝัน แต่ว่าจักฝันหยังจำบ่ได้
แต่ว่าดีอยู่เดะ
เด็กเด็กฟ้าโลงเพิ่นรู้จักบ่ยาย
ก็ยังว่าหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แต่ว่าข้อยมักอยู่เดะ ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่ว่าข้อยคือว่าล่ะเนาะข้อยมักก็จั่งซื้อข้อยบ่มัก
ค่ะ
ข้อย
ค่ะ
แม่นค่ะ
อั่นเออ
คือตัวนี้ก็มักเนาะตัว
เออ เออ
ค่ะ
อัน
สามหกเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้สามหกนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นสามหกแต่ว่าบ่แม่นซื้อแต่ผู้เดียวเขาเจ้าก็ซื้อหมดทุกคน
หนึ่งศูนย์ อืม
ค่ะ
ก็บ่แน่เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะบ่
เออเป็นแนวทางเบิ่ง
ค่ะ เอาไป
ค่ะ
อืม
เป็นแนวทาง
เอาไปเป็นแนวทาง
เพราะว่าเว้ากับลูกชายนี่ลูกชายนี่เว้าชัดแรง
ค่ะ
คือ
ล่ะเออ
ก็คุณแม่ก็มั่นใจจนได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้พู้นล่ะเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ก็ลองซื้อเบิ่งนะคะบุญมาพลามีเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นก็ก็คนก็สิมีบุญแหน่ตัวเพิ่นจังฝันเกี่ยวกับพระเจ้า
ค่ะ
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 เพิ่นก็เออแม่ว่าลาเมื่อลาเมื่อลาฝันนี่บ่ฝันเพิ่นว่า
อืม โอ้
ลาฝันหยังฝันหมิง
ค่ะ
ฝันหมิงมาหยังฝันมาหมิงมาบอกเลขเพิ่นว่า
อื
อืม
ตัวใดล่ะลูกยาตัวสีหินสามหกเพิ่นว่าสามหก
ม
โอ้
สัตว์ได้ยายเป็นก็บอก
อืม
เพิ่นเว้า
เอาได้
ค่ะค่ะ
ต่อเลยเนาะ
อือ
ปกติแล้วเพิ่นบ่เว้าชัดปานนี้แม่นบ่ค่ะ
อือแต่วันแต่เว้าเรื่องเลขนั่นก็ไปบอกคนอื่นเออคือ
ค่ะ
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 นางดีมันมาถามเนาะครับเด้วมื้อนี้ขอเงินแหน่เพิ่นว่าขอเงินเขาเนาะ
ค่ะ
ห้าบาทบอกเลขเลยที่ละเอื้อสิให้เพิ่นว่าซื้อที่ละเก้าหก
อืม
อ๋อเก้า
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ก็ซ้ำนี่ล่ะซ้ำรอให้ฟังนี่ล่ะมันก็ซ้ำไป
ค่ะ
ค่ะ
นอนอยู่วัดรอให้ฟังนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จนได้มั่นใจว่าอันผู้กาสาธุเด้อภูมิวัดภูมิว่าผู้กามานอนเป็นหมู่เพิ่นอาจารย์เพิ่นอันเสียไปก็อันผู้กาสิมีบุญวาสนาก็ผู้กาสิลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ค่ะ
ก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วพวกอาจารย์เพิ่นเพิ่นมักซื้อเลขเด้อ
ค่ะค่ะ
มักแฮง
ผู้เพิ่นเสียนี่แม่นบ่คะ
มักอีหลี
ก็บ่แน่เนาะเพิ่น
ค่ะ
อืม
เห็นพ่อออกแม่ออกไปร่วมทำบุญนำเพิ่นเพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็เป็นได้เนาะคุณแม่เนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ผู้นี้เพิ่นก็เที่ยวกันเที่ยวไปเบิ่งตอนเราป่วยเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฮักมากก็ก็สิไปนอนน่ะก็พิจารณาเพิ่นว่าเพิ่นเคยให้ขนมข้าวต้มให้เงินให้คำมันมาซื้อขนมข้าวต้มก็เลยไปนอน
ค่ะ
ก็คือเห็นบุญมีความเพิ่นก็ก็จุดธูปบอกว่าเออการผู้ขาเว้าหยังล่วงก็อโหสิให้ขาเด้อผู้ขาก็สิอโหสิให้อาจารย์ให้อาจารย์ไปเกิดดีความสุขว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะขอบคุณค่
ก็ว่าไป อืม อืมสาธุ
ขอบคุณค่
ะ
ขอฝนคือสม
ะ
ขอบคุณค่ะ
พรปากไว้แน่
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายวันเนาะค่ะเนาะเลขลูกบอกสามหกค่ะท่านผู้ชมอายุพระอาจารย์สี่สิบเก้าปีพศเกิดหนึ่งแปดค่ะวันที่เสียชีวิตกะสิบแปดเนาะค่ะเนาะวันที่สิบแปดค่ะท่านผู้ชมเลขฝาโลงหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ พาลูกชายไปนอนเฝ้าศพค่ะอยู่วัดเนาะค่ะเนาะเป็นศพของพระอาจารย์ที่เพิ่นเสียชีวิตค่ะลูกชายเพิ่นพาฝันค่ะท่านผู้ชมลูกชายนั่นก็ยังเว้าบ่ทันถ่องอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยแม่ก็เลยถามว่าฝันหยังเพราะว่าลูกเพิ่นละเมอเนาะค่ะเนาะละเมอในความฝันนั่นจนตื่นค่ะเพิ่นก็เลยว่าฝันเห็นพระอาจารย์สมิงมาบอกเลขสามหกค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะก็ขอฝากช่องจ่าป้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ